Tryck på, tryck på.
เรียนมากับซาเล้งสกีจ้ะ
Så du har fart i den.
เรียนมากันเพิ่นเอิ้นแม่เล่นนำแม่ย้านเมินเบิ่งจ้ะแข็งหนาปึเลย อ่ะทั้งเล่นทั้งกวาดหิมะไปนำจ้ะพี่น้อง หิมะตกลงมาเป็นอะใส่น้ำแข็งมันนั่นมันเล่นบ่ดีนะจ้ะ มากวาด
Kommer ikväll och kväll och vad heter det?
เส้น Så det kanske แก้มแดงหมดแล้วนะ ได้คาดวะ ได้เลิศชิ้นเลย หน้าน้ำแข็งก็เล่นแบบนี้นะจ๊ะกลับมาจากเตะบอล <laughs> โอ้
Oh, wow! Nu.
อ่ะยืนขึ้นดีๆ น้ำแข็งจับดีจะกว่าพนด สองมือสองมือก็กว่า อันนี้วัดน่าทั่วดอกว่ะ มา ฟัง
Ja, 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 vi har vattnat och vattnat det var två gånger per dag, vet du, så där. Jag ska vattna en gång till så blir det liksom, och där var det lite så där.
<laughs> อ่า
Så,
อีห้อนั่น
så vattnar jag på mer och där.
อ่า
Ikväll sen måste
อืม พวก กวาดก็กวาดไปจ้ะเออ
ja, ingen är här så där.
เสียนั่นแหละค่ะ
Ja, ja, ja. Och sen blir det minusgrader så fryser det ganska snabbt.
ค่ะเช อืม
Det där.
เฟรดิก เฟรดิกเลน
Ja, så där. Så.
สกี สกีสกี Känner bra? Ja, det är bra va?
Det är jättebra.
มาลอง
Det kommer igång ordentligt.
เริ่มแรกของปีจ้ะ <laughs> สกี สองพันยี่สิบสาม พอเล่นเป็นแล้วมันก็บ่ได้ย้านล้มหยังนะจ๊ะ มื้อแรกเป็นของมื้อแรกของปี กลับจากอันเตะบอลมา
Ja.
<laughs> ทำไมไม่กล้าเล่นเอามาลิเต้น โอ้ยโอ้ย หก <laughs> แก้มแดงองตรงเหรอวะ
Pappa?
ฮะ Ska du springa till pappa?
Ja.
โอ้ย
Vänta.
หิมะเย็นเลยลบเก่าจ้ะ
Vänta.
ฮะ อืม แล่นไปหาพ่อเพิ่นจ้ะ
Ja, tackar, tackar, tackar. Ja, jag ser.
<laughs>
Det går det svarta stolen också, eller?
Ja.
Ja, det är bra det.
Han står här.
Ja, jag kan ta. Tack ska du ha.
อืม อ๊บ <laughs> เด็กน้อยสองคนมาเล่นก่อนแต่ครอบครัวมาก่อนมาก่อน มาถามว่าเธอเป็นพ่อไม่ว่าเป็นพ่อ พ่อเรียกเด็กบอกว่าซั่นว่ามันเคยเล่นนำกัน จ้ะ เออ เอาเด้อแก้มแดงองตรงแก้มกระดัง หน้าไทยจะมักเล่นของฝรั่งแบบนี้หน้าหน้าเลยแม่ แต่ความคิดเพิ่นไปทางนั้นแม่นจ้ะทางฝรั่ง จ้ะเล่นจั่งซี้แหล้วนี่นะ เพิ่นน่ะมักเตะบอลมักเล่นสกีจ้ะพี่น้อง แล้วก็ไอฮอกกี้ว่าเนาะ จ้ะ พอ จะบริเวณหม้องอยู่ประมาณนี้ล่ะ อันนี้เป็นสนามฟุตบอลบาสนะจ๊ะ หน้าหนาวก็สิเป็นเล่นสกีให้เด็กน้อย โรงเรียนก็มายืมจ้ะ โรงเรียนมายืมสถานที่คิดว่านี่ล่ะอาทิตย์สิฮอดนี่ล่ะเพราะว่าเด็กน้อยมีอั่นพละเนาะ คันพละอากาศแบบนี้ก็สิมาเล่นสกีแหน่หัดให้เด็กน้อยแต่ลูกชายเล่นเป็นตั้งแต่สี่ขวบเลยจ้ะ แม่มาก็นั่งเล่นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ปัดน้ำพอน้ำแข็งไป แม่ก็นั่งพัก ก็ลุกขึ้นเล่นอีกคือเก่า ก้มมาฮะ
Jag kommer också. Eller hur?
โอ้ย ยืนเบิ่งเด็กน้อยนักเรียนจ้ะพี่น้อง ห้องลูกชายล่ะจ้ะวันนี้เพิ่นมีพละ ครูก็เลยพามาเล่นสกีอีกจ้ะมื้ออื่นก็มีพละอีกไล่กัน หน้าหนาวครูพละก็สิพามาเล่นข้างนอกจ้ะ คันว่ามีคันนั้นบ่มีน้ำแข็งเพิ่นก็พาเล่นข้างในเนาะ ลูกชายจ้ะใส่หมวกเขียวๆหมวกกันน็อกเขียวๆ เวลามามายืนเบิ่งฉันนี่เด้อเพิ่นว่า ให้หันหน้ามาเบิ่งหน้าต่างอยู่จ้ะ นี่จ้ะหมวกเขียวๆแล่นไปแล่นมา นั่นน่ะมักเล่นนะจ๊ะ ห้องลูกชายจ้ะมื้อนี้นักเรียน ครูมาขอยืม ขนาด อันนี้จ้ะหน้า vinter หรือว่า ลบลบสิบลบ ขึ้นนะจ๊ะเพิ่นก็สิมายืมสถานที่หม้องนี้ พ่อเพิ่นกับอันพ่อหมู่เพิ่นรดน้ำไว้ท่าเด็กน้อย สองมื้อ ไปน้ำแข็งมื้อนี้ลบสิบสองจ้ะเพิ่นน่ะเด็กน้อย <laughs> ลางคนก็เล่นตีลังกาหมุนตับตับอยู่ หั่นลูกชายจ้ะ พอดีเพิ่นเล่นเป็นนะจ๊ะ เล่นกับหมู่ เด็กน้อยนักเรียน ห้องหนึ่งกับอีกห้องหนึ่ง วันนี้ห้องลูกชาย เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกเลยจ้ะ โรงเรียนเมืองนอกก็เป็นจั่งซี้จ้ะคันบ่ได้เล่นบ่เป็นนะครูก็สิฝึกย่างย่างนำก้น ประคองเด็กน้อยนะจ้ะ นี่จ้ะ บ่ได้ไปเล่นไกลนำหยัง ติดอยู่เรือนนี่แหละจ้ะ <laughs> โรงเรียนก็ติดอยู่นี่แหละ เด็กน้อยสิมัน ผู้เล่นบ่เป็นมันก็สิมีเนี่ยจ้ะ อิหยังอันเหล็ก ย่าง จับนางนำ จ้ะเด็กน้อยม่วนสนั่นหวั่นไหว หาลูกชาย หมวกเขียว เพิ่นดีใจคักจ้ะ เมื่อวานทดลองเล่นครั้งแรกมื้อนี้ครูพามาเล่นทางนอกกันแหน่ ได้วอร์มขาเพิ่นจักหน่อย เสียงเสียงพ่อบ้านมาขูดน้ำแข็งออก หม้องบันไดจ้ะบันได บันไดเป็นขั้นเป็นขั้นเลยจ้ะประตูประตูหลัง ประตูหลังย่างออกมา เขาเจ้าเอาขยะไปทิ้งนะ จั่งบ่เมิน ขูดแล้วเขาเจ้าก็เอาเกลือมาโรยโรย เด็กน้อย หน้า winter ก็เล่นสกีล่ะจ้ะหน้าร้อนก็ขี่จักรยานเตะบอลข้างนอกเนาะ เนี่ยหมวก หมวกเขียวแล่นไปแล่นมาอยู่นะ ช่วงนี้ก็สิมีวิดีโอกับ คลิปงามคลิปสั้นนะจ๊ะก็สิมีแต่หิมะนี่แหละจ้ะหน้าหิมะเนาะจ้ะ อันนี้พ่อบ้าน <laughs> ถือแนวกวาดหิมะมาน้ำแข็งกันจ้ะ มาเบิ่งกวาดให้เด็กน้อยเด็กน้อยเล่นมันก็ ปาดหน้าปาดหิมะออกจากหน้าน้ำแข็ง หน้าน้ำแข็งก็บ่ได้ไปเล่นทางไสล่ะจ้ะเล่นอยู่แถวๆเรือนนี่ล่ะ บ่ได้ขี่รถไปเล่นนาไปเขา อยากเล่นก็เอาไปเล่นนะจ๊ะ นะจ๊ะหมวกเขียวๆแล่นมาอีกแล้วนะ <laughs> มันยืนเบิ่งหมู่ ไปจ้ะถ่ายให้เด็กน้อยนักเรียน เด็กน้อยนักเรียน